สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพูดเรื่องหนังสืออีกครั้งนะครับ เพราะว่าห่างเหินจากการรีวิวหนังสือไปนานมากนะครับ เรียกได้ว่าหลายเดือนเลย เหตุผลหนึ่งก็คือผมกำลังพยายามจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบนะครับ Don Quixote เล่ม 2 แต่ว่า ดูเหมือนว่าหนังสือเนี่ยจะไม่ถูกจริตผมสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆอย่างที่ผม คือ เป็นข้ออ้างแหละ เพราะว่าผมเป็นคนที่จัดการเวลาของตัวเองในแต่ละวันได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาเหลือให้กับการอ่าน แล้วก็ไม่ได้รู้สึก ถูกกระตุ้นว่าอยากอ่านขนาดนั้น มันก็เลยกินเวลาค่อนข้างนานนะครับ เป็นเดือนๆกว่าผมจะอ่านจบ แต่ในที่สุดก็ทำได้เมื่อวานวันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าควรจะพูดถึงหนังสือบ้างแล้วล่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเลยว่าคิดยังไงกับ Don Quixote เล่ม 2 นะครับ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้อ่านก็คือ Don Quixote เล่ม 2 ค่อนข้างที่จะมีธีมค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ความตลก ที่ มันมี โดดเด่นเห็นชัดได้ในเล่มแรกเนี่ย เหมือนจะลดทอนลงไป แต่ว่า จะมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาทดแทนนะครับ อย่างแรกเลยคือ ต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าหลังจากเล่มแรกวางขายเนี่ย มันประสบความสำเร็จมาก แล้วก็มี คนหลายคนทำเวอร์ชั่นแฟนฟิกขึ้นมา แล้วก็เอามาขาย แล้วก็อ้างว่าเป็นเล่ม ภาคต่อของ Don Quixote จริงๆที่เซอร์บันเตสเขียน เขาก็เลยตัดสินใจเขียน หนังสือที่เป็นภาคต่อฉบับจริงขึ้นมานะครับ แล้วก็วางจำหน่ายควบคู่ไปกับเล่มแรกเลย เพราะฉะนั้น เล่ม2นี่มันจะมีประเด็นต่างๆที่มันเหมือนกับว่าตกตะกอนจากการที่เขาเซอร์บันเตสเนี่ยได้เขียนเล่มแรกขึ้นมานะครับ เนื้อเรื่องมันจะมีการ ทบทวนหรือมองเข้าไปในตัวละครผ่าน สายตาของนักเขียนที่เขาประสบเหตุการณ์ การตอบรับหรือคำวิจารณ์จากเล่มแรกมาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นเขาเรียกว่าเมตาหน่อยๆ ก็คือตัวละครมีการตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของหนังสือ Don Quixote เล่มแรกนะครับ แล้วก็จะมีการพิจารณาถึง เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นจริง ในเวอร์ชันหนังสือเล่มแรก ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้หนังสือน่าเบื่อมากขึ้น อันนี้พูดกันตามตรง ผมรู้สึกว่ามันสนุกน้อยลง แต่ว่ามันมีความ น่าสนใจตรงที่มันทำให้เราคิดต่อ แล้วก็ พยายามจะเข้าใจ context ว่าทำไมเซอร์บันเตสเขาถึงเลือก หยิบเหตุการณ์ในหนังสือเล่มแรกมาพูดถึง แล้วก็มันจะมีบางอย่างที่มันทำให้เรา อยากไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังกระบวนการในการเขียนว่าทำไม การที่ เขาเลือกที่จะนำเสนอเล่ม2ออกมาในรูปแบบเมตามากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมสังเกตก็คือตัวละครโครงเรื่อง แทบทุกอย่างมันคล้ายกับเล่มแรกมาก เรียกได้ว่าถ้าจะเป็นรีเมคของเล่มแรกเลยก็ว่าได้ แล้วก็มีการพูดด้วยว่า เล่มแรกน่ะคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง แต่ว่ามันถูกเล่าโดยบริบทที่มีความเป็น นิยายหรือว่าเป็นเรื่องเล่ามากขึ้น ทำให้มีการบิดเบือนออกไปจากความเป็นจริง ทีนี้เขาก็พูดเหมือนกับว่าเหตุการณ์ในเล่มนี้เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่มีการถูกบิดเบือนจาก บุคคลภายนอก คนที่เอามาเล่าเรื่องต่อ เล่าด้วยความเต็มใจด้วยความแบบว่า คืออยากจะเล่า เนื้อแท้ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัว Don Quixote จริงๆ แล้วมันก็จะมี หลายช่วงที่เราทำเรานึกถึงเหตุการณ์ในเล่มแรก แล้วก็มีตัวละครบางตัวที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นกระจกให้กับ ตัวละคร Don Quixote เลย แล้วตัวละครนั้นก็ยังมีชื่อว่าอัศวินกระจกอีก เหมือนกับว่า หนังสือเล่ม2เนี่ยเขียนมาเพื่อที่จะเป็น เงาสะท้อนให้กับเล่มแรกเลยว่าเขา เจออะไรมาบ้าง Don Quixote เองหรือแม้กระทั่งตัวเซอร์บันเตสเองเนี่ยเขาเจออะไร การตอบรับแบบไหนจากการที่หนังสือเล่มแรกได้ถูกเขียนออกไปนะครับ อย่างแรกก็คือเล่มแรกเนี่ยมันมีการพูดว่าเหมือนมันเป็นการปลดแอกทางความคิด เพราะว่าตัวละคร Don Quixote เนี่ยคือเป็นตัวละครที่ไม่ทำ อะไรตามทำนองคลองธรรมก็คือเลือกที่จะ ทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสติไม่สมประกอบนะครับ ทำให้เขาสามารถเหมือนกับว่าเป็นอิสระจาก ทั้งเจ้าหน้าที่หรือทางโบสถ์หรือใครก็ตามที่พยายามบอกเขาว่าสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วผลที่มันออกมากลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบขัน แล้วมัน ก็ยังสะท้อนอีกว่ามุมมองที่เล่าออกมาเนี่ยมันมีผลต่อการรับรู้ของผู้รับสารว่าเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าขบขัน หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ควรได้รับการวิจารณ์ แต่ว่าใน Don Quixote เล่มแรกมันถูกนำเสนอให้ มีความตลกและความสนุกสนาน แต่พอมาเล่ม2แล้วเนี่ย ความตลกและความสนุกสนานก็ยังอยู่ แต่ว่ามุมมองที่เอามาสโคปเนื้อเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันทำให้เราเห็นว่าการที่ เขาจะมีตัว Don Quixote มีอิสระเนี่ยมันไม่ใช่อิสระที่แท้จริง อย่างเช่นเขาไปเจอตัวละครหรือเหตุการณ์หลายอย่างมากที่มันมีการ ชักใยอยู่เบื้องหลังทำให้เขาต้องตัดสินใจทำอย่างนี้ เพราะว่าคนที่มีอำนาจมากกว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะอยากเห็นเขาเป็นตัวตลก อยู่อย่างนั้นก็เลยพยายามชักจูงเขาไปในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เขาคิดว่าเขาอยู่ นอกเหนือการควบคุมคิดว่าโลกของเขาเป็นการตัดสินใจของตัวเองแต่กลับกลายเป็นว่ามันถูกกำหนดมาโดยคนที่มีอำนาจเหนือกว่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากที่สุดจุดหนึ่งของหนังสือนะครับแล้วถ้ามอง ดูอีกขั้นหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของ รายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเรื่องนี้จะมีพูด ถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจริงๆแบบว่า คนยุคนั้นน่าจะได้เผชิญมากขึ้นกว่าเล่มแรก แล้วพอไปศึกษา ก็จะรู้ว่าตัวเซอร์บันเตสเนี่ยเขาขายลิขสิทธิ์ของหนังสือเขาในราคาที่ค่อนข้างถูก มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอาจจะแบบเสียเปรียบ สำนักพิมพ์ที่ขายในราคาแค่นั้น ทีนี้ผมก็เลยมองย้อนกลับมาผมคิดว่าแนวคิดนี้มันสะท้อนผ่านตัวละคร Don Quixote เขาในเล่ม2ที่ เหมือนกับว่าถูกเอาเปรียบจากคนที่มีอำนาจแล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า เป็นตัวตลกสร้างสีสันให้กับคนรอบข้างได้ก็เลยเอาเขามาเป็นเหมือนกับว่า ตัวละครในเรื่องราวของตัวเองว่าจะจับโยงไปเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เพื่อที่ว่าเขาจะได้ดูแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันตลกที่เราได้เห็นคนที่แบบสติไม่สมประกอบได้ทำอะไรที่ เขาเพ้อเจ้อไปเองแล้วเขาคิดว่ามันจริงแต่จริงๆแล้วมันไม่จริง สอดคล้องกับตัวดอนเซอร์บันเตสเองที่ เขาเขียนเล่มแรกขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นการปลดปล่อยทางความคิดอย่างหนึ่งของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าพอ เวลาผ่านไปตัวหนังสือเองก็กลายเป็นเครื่องมือให้กับสำนักพิมพ์ ได้ใช้เพื่อหารายได้ แต่ขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยกลับมีเงินเข้ามา แค่น้อยนิดเพราะว่าเขาขายลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูก ถ้าสังเกตดูมันจะมี หลายๆบทที่ผมจำได้มันจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องเงินหรือสัญญาอะไรที่ มัน เหมือนกับว่า เกี่ยวข้องกับการโดนเอาเปรียบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้ว สิ่งนี้มันก็เลยทำให้เรา ตัวผมนะที่อ่านคิดถึงเรื่องของทฤษฎีในการอ่านหนังสือจะมีเรื่องของ Author Theory กับDeath of Author ก็คือ Author Theory มันจะเป็นการอ่านและวิเคราะห์โดยการที่ เรา เอา background ของนักเขียนเข้ามา ร่วมวิเคราะห์ในหนังสือหรืองานเขียนต่างๆส่วน Death of Author จะเป็นการที่เราอ่านหนังสือแล้วเราตีความแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองผมรู้สึกว่า ทฤษฎี2อย่างนี้ในการอ่านเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้เพราะว่าอย่าง นะเล่ม2เองมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าคือพอผมได้ไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งเรื่องของเซอร์บันเตสเองแล้วก็กระแสตอบรับของหนังสือมันทำให้ผมอ่านแล้ว ผมรู้สึกชอบเล่ม2มากกว่าเล่ม1นะถึงว่าแม้ว่าผมจะใช้เวลานานกว่าแล้วผมจะรู้สึก ตลกหรือว่าสนุกไปกับเล่ม2น้อยกว่าแต่มันมีประเด็น ที่ทำให้คิดต่อเยอะกว่าแล้วรู้สึกว่า มันมี impact กับการอ่านมากกว่าทั้งในเรื่องของการที่ตัวละครต้องมานั่งพินิจพิจารณาตัวเองแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์เล่มแรกเหมือนกับว่า ฉันได้เรียนรู้แล้ว และเนี่ยคือเวอร์ชั่นของตัวฉันเองที่แบบพัฒนาขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันยังมีจุดบกพร่องอะไรหลงเหลืออยู่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ ตัวละครฉันถึงเป็นอย่างนี้ซึ่งมัน เหมือนช่วยเพิ่ม layer ให้กับการอ่านซึ่งมันทำให้เล่ม2มีความน่าสนใจมากกว่าเล่มแรกนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันไม่สามารถแยกออกจากกันได้เพราะมันเหมือนเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันระหว่างเล่ม1ของเล่ม2นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อ่านเล่ม1แล้วก็ควรจะอ่านเล่ม2ต่อเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้อ่านเล่ม1ก็ไม่ควรจะอ่านเล่ม2ต่อก่อนเลยเพราะว่ามันจะทำให้แบบเขาเรียกว่าเสียอรรถรสในการอ่านนะครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นทัศนคติทั้งหมดที่ผมมีกับการอ่านหนังสือ Don Quixote เล่ม2เป็นเวลาหลายเดือนนะครับแล้วก็ใครที่เคยอ่านหรือใครที่มี แนวคิดหรือว่ามุมมองยังไงเกี่ยวกับตัวหนังสือก็ สามารถคอมเมนต์ที่ comment section ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ ใครมีหนังสือเล่มอื่นอยากแนะนำหรือใครอยากมาพูดคุยหรืออะไรก็ตามแต่ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมก็ มีประเด็นที่จะมาพูดทั้งหมดแค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่ ยังมีบางคนที่ยัง ดูคลิปวิดีโอที่ผมอัพขึ้นแล้วก็หวังว่า ผมจะมี แล้วก็ได้เข้าร่วมกับ community ของนักอ่านในเมืองไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าวงการยูทูบเบอร์ที่เป็นสายนักอ่านในไทยเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะอ่านอะไรที่มัน mass ขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกับคนอื่นให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ